กิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับกลุ่มโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนเกาะจันทร์หนึ่ง กลุ่มโรงเรียนเกาะจันทร์สอง กลุ่มโรงเรียนพนัสนิคมหนึ่ง กลุ่มโรงเรียนพนัสนิคมสอง กลุ่มโรงเรียนพนัสนิคมสี่ กลุ่มโรงเรียนพานทองหนึ่ง กลุ่มโรงเรียนพานทองสอง กลุ่มโรงเรียนบ่อทองหนึ่ง และกลุ่มโรงเรียนบ่อทองสาม ร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอพนัสนิคม และร่วมกิจกรรมจิตอาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อบต.นามะตูม การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระดับสถานศึกษาระยะ ห้า ปี กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติประจำเดือนธันวาคม และกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมงาน หนึ่งร้อย ปีพนัสศึกษาลัย ณ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย ร่วมกับอบต.บ้านช้างดำเนินโครงการรณรงค์คัดแยกขยะภายใต้กิจกรรมถังหมักรักโลกเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ พิธีลงนามถวายพระพรและสวดมนต์ถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ประจำเดือนธันวาคม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา